JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆอยากฟังนิทานกันหรือยังคะถ้าอยากฟังกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ดวงดาวฝันดี เรื่องน้านกฮูก ภาพ พรเนตร อร่ามมงคลวิชัย ครอบครัวกระรอก มีพ่อกระรอก แม่กระรอก และกระรอกน้อย 1 2 3 ตอนนี้มีสมาชิก 3 ตัว แต่อีกไม่นานก็จะเพิ่มเป็นตัวที่ 4 เพราะแม่กระรอกไปคลอดน้องแล้วล่ะ ครอบครัวของกระรอกนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แต่ว่าจะมีเพิ่มเป็น 4 ตัวนะคะ เพราะว่าในท้องของแม่กระรอกนั้น ยังมีน้องอีก 1 ตัวนะคะ และคุณแม่ของกระรอกนะคะกำลังจะไปคลอดน้องแล้วนะคะ วันนี้พ่อจะพาแม่ไปคลอดน้อง กระรอกน้อยจึงต้องไปนอนที่บ้านปู่กับย่า กระรอกน้อยดีใจมาก เพราะปู่กับย่าใจดีที่สุดในโลก พ่อกระรอกนะคะจะพาแม่ไปคลอดน้องนะคะ กระรอกน้อยจึงต้องไปนอนที่บ้านคุณปู่กับคุณย่านะคะ ย่าชอบปลูกต้นไม้ กระรอกน้อยชอบช่วยย่ารดน้ำต้นไม้ สนุกจังเลย คุณย่าของกระรอกน้อยนะคะ ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ส่วนกระรอกน้อยนะคะ เห็นคุณย่าปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้เหนื่อย กระรอกน้อยนะคะ ก็ไปช่วยคุณย่านะคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ ปู่ชอบอ่านหนังสือ กระรอกน้อยชอบอ่านหนังสือนิทานกับปู่ สนุกจังเลย กระรอกน้อยนะคะ เขาก็ชอบอ่านหนังสือนิทานกับคุณปู่เหมือนกันนะคะ ก่อนนอน ปู่กับย่าบอกว่านอนหลับฝันดีนะจ๊ะ วันนี้หลานเป็นเด็กดีมาก นางฟ้าคงจะส่งดวงดาวฝันดีมาให้ เหมือนในนิทานที่หลานอ่านวันนี้ไงจ๊ะ แต่กระรอกน้อยนอนไม่หลับ เพราะคิดถึงพ่อกับแม่ เฮ้อ ถ้านางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้ ฉันก็คงหายคิดถึงพ่อกับแม่ และนอนหลับฝันดีสักที กระรอกน้อยพึมพำอย่างเศร้าสร้อย สองสหายกับค้างคาวช่วยกันปลอบใจกระรอกน้อย โอ๋โอ๋ เด็กดี พวกฉันจะรีบไปบอกนางฟ้า ให้ส่งดวงดาวฝันดีมาให้เธอนะจ๊ะ สองสหายใจดีนะคะ สหายนะคะก็แปลว่าเพื่อนนั่นเองนะคะ สองสหายก็คือนกฮูกกับค้างคาวนั่นเองนะคะ เขาก็มาช่วยกันปลอบกระรอกใช่ไหมคะ เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบไปบอกนางฟ้า ให้ส่งดวงดาวฝันดีมาให้กระรอกใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ นกฮูกกับค้างคาวก็ได้บินขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะคะ แล้วทีนี้นกฮูกกับค้างคาวจะไปบอกนางฟ้ามาให้ดวงดาวกับกระรอกน้อยได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นกฮูกกับค้างคาวรีบบินขึ้นไปหานางฟ้าที่บ้าน ว้า แย่จัง นางฟ้าไปไหนก็ไม่รู้ ค้างคาวบ่น งั้นเราไปหาดวงดาวดีกว่า นกฮูกบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดี ให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่หนึ่ง ไม่ได้หรอกจ้า วันนี้พระจันทร์ลาหยุด ฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะ ดวงดาวที่หนึ่งบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดี ให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดาวดวงที่สอง ไม่ได้หรอกจ้า วันนี้พระจันทร์ลาหยุด ฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะ ดาวดวงที่สองบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดาวดวงที่สาม ไม่ได้หรอกจ้ะ วันนี้พระจันทร์ลาหยุด ฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะ ดาวดวงที่สามบอก นกฮูกกับค้างคาวก็ได้ไปพูดขอร้องดวงดาวทั้งหมดกี่ดวงแล้วคะ ได้ไปพูดขอร้องดวงดาวทั้งหมด3ดวงแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าดวงดาวทั้ง3ดวงก็บอกว่าจะต้องส่องแสงสว่างแทนพระจันทร์ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้พระจันทร์ลาหยุด แล้วทีนี้นกฮูกกับค้างคาวจะขอร้องดวงดาวได้สำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดี ให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวดวงที่4 5 6 7 8 9 10ทั้งสองขอร้องดวงดาวทั่วท้องฟ้า แต่ก็ไม่สำเร็จ นกฮูกกับค้างคาวรู้สึกเหนื่อยล้าเต็มที แล้วจู่ๆนกฮูกก็ยิ้มอย่างมีความหวัง เมื่อมองเห็นแสงระยิบระยับที่ต้นไม้ใหญ่ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นแสงอะไรคะ แสงระยิบระยับที่ต้นไม้ใหญ่คะ เดี๋ยวจะเป็นแสงอะไรนั้นครูเฟื่องก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะใช่แสงของดวงดาวหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแสงของอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หิ่งห้อยจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดี ให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาว ขอร้องหิ่งห้อยตัวที่หนึ่ง แสดงว่าแสงระยิบระยับที่นกฮูกกับค้างคาวเจอนะคะ ไม่ใช่แสงของดวงดาวนะคะ แต่ว่าเป็นแสงของอะไรนั่นเองคะ เป็นแสงของหิ่งห้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้หิ่งห้อยนะคะ เขาจะตอบตกลงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ได้สิจ๊ะ หิ่งห้อยรับคำอย่างใจดี แล้วชวนเพื่อนหิ่งห้อยทั้งหลายไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยด้วย พวกมันบินตามนกฮูกกับค้างคาวไปเป็นพรวน บินไปเป็นพรวนนะคะ ก็คือบินไปเป็นฝูงหรือว่าบินไปกันหลายๆตัวนั่นเองนะคะ กระรอกน้อยดีใจมาก เมื่อเห็นแสงกระพริบวิบวับลอยมาหาที่หน้าต่างห้องนอน ชัยโย นางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้แล้ว ขอบคุณฮะ คุณนางฟ้า คุณนกฮูก และคุณค้างคาว กระรอกน้อยนอนหลับอย่างมีความสุข ท่ามกลางฝูงหิ่งห้อยใจดี นกฮูก ค้างคาว และหิ่งห้อย ก็มีความสุขที่ได้ช่วยให้กระรอกน้อยนอนหลับฝันดีในคืนนี้ แสดงว่าคืนนี้กระรอกน้อยนอนหลับฝันดีไหมคะเด็กๆแสดงว่าคืนนี้นะคะ กระรอกน้อยนะคะ เขานอนหลับฝันดี ท่ามกลางฝูงของอะไรคะ ท่ามกลางฝูงของหิ่งห้อยนั่นเองนะคะ วันรุ่งขึ้น พ่อมารับกระรอกน้อยกลับบ้าน กระรอกน้อยลาปู่กับย่า และสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีทุกวัน เพราะได้รับดวงดาวฝันดีจากนางฟ้าแล้ว เอ๊ะ แล้วจะมีใครรู้บ้างไหมคะว่านางฟ้าตัวจริงกำลังยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นนั่นไงคะ เอ๊ะ นางฟ้าตัวจริงคือใครคะเด็กๆนางฟ้านะคะก็คือตัวกระรอกน้อยนั่นเองนะคะ กระรอกน้อยนะคะ เขาก็ยืนยิ้มอย่างมีความสุข แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวใช่ไหมคะว่าเขาคือนางฟ้านั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมกระรอกน้อยถึงเป็นนางฟ้าคะ กระรอกน้อยนะคะ เขาเป็นนางฟ้า เพราะว่าเขาเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เด็กๆอยากเป็นนางฟ้าไหมคะ ถ้าใครอยากเป็นนางฟ้านะคะ เด็กๆก็จะต้องเป็นเด็กดีนะคะ ได้เป็นนางฟ้านะคะ นิทานเรื่องดวงดาวฝันดีก็ได้จบลงแล้วนะคะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยววันหลังครูเฟื่องจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ